มีช่างใหม่หลายท่านนะครับ ถามว่า เอ๊ะนะครับอาจารย์ตัดเปิดข้างนะครับ หรือว่าตัดรองทรงสูงเนี่ย ทำไมตัดแต่ละข้างมันไม่เท่ากันนะครับ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ตอนแรกก็ว่าเป็นเพราะว่าหัวลูกค้ามันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเป็นตลอดเลย คนที่หัวสวยๆนะครับ ก็เป็นนะครับ อย่างเช่นข้างหนึ่งมันบาน ข้างหนึ่งมัน สูงตรงสวยนะครับ มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบปัญหาสำหรับการนะครับ ตัดข้างหนึ่งบวมและอีกข้างหนึ่งตรงขึ้นไปนะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นบานๆนะครับ คือในการที่เรายืนตัดเนี่ยนะครับ การที่เรายืนตัดผมนะครับ กับอีกยืนอีกทางด้านฝั่งหนึ่งนะครับ จะแบบไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็ บางทีเราอาจจะถนัดข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็เราก็ตัดพอได้นะครับ มันก็เลยเป็นข้างหนึ่งบานข้างหนึ่งตรงสวยนะครับ เพราะว่ายืนตัดแต่ละข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ก็จะไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าในมุมมองในมุมที่ยืนนะครับ นะครับ จะไม่ถนัดเท่ากันนะครับ ถ้าท่านข้างถ้าท่านตัดข้างไหนบานนะครับ ให้พยายามนึกเลยว่าต้องตั้งหวีให้ตรงๆขึ้นสูงๆขึ้นไปเลยนะครับ ตั้งหวีตรงๆสูงๆขึ้นไปเลย เพราะว่า ข้างนี้มันชอบบานนะครับ ส่วนข้างนี้มันตรงสวยก็พยายาม นะครับ เอาเงยซี่หวีออกนะครับ หรือว่างัดซี่หวีออก นะครับ งัดซี่หวีออก แบบนี้มันก็จะตรงขึ้นไปเยอะ พอเรามาข้างนี้เรารู้แล้วว่ามันตรงสูงอยู่แล้วนะครับ ให้เราพยายามนึกว่า มันตรงอยู่แล้ว แล้วก็ให้เราเงยซี่หวีออกนะครับ เงยซี่หวีเฉียงออกนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เฉียงออกแบบนี้เลยนะครับ เฉียงออกแบบนี้นะครับ นะครับ เพราะว่าเรามายืนฝั่งนี้มันชอบสูงอยู่แล้วนะครับ วิธีแก้เลยนะครับ นะครับ ให้เราเงยซี่หวีออกนะครับ หรือว่าตะแคงหวี ให้ในระดับที่เอียงไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราไปตั้งหวีตรงมันก็จะสูง นะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเรายืนตัด มันเป็นบานๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้มันตรงสูงนะครับ สวยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อาจมุมยืนอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ มุมยืนทางด้านฝั่งซ้ายและขวาอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝั่งไหนที่ตัดบานๆนะครับ ให้นึกเลย นะครับ ขึ้นเริ่มแรกโอ้โห จำได้เลยว่าฝั่งนี้มันต้องบานแน่นะครับ ตั้งหวีตรงตัดสูงขึ้นไปเลยครับ นะครับ ตัดสูงยิงยาวขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเรายืนมุมนี้มันต้องบานอยู่แล้วนะครับ พอมาด้านฝั่งที่มันตรงสูงสวยงามนะครับ ตัดยังไงว่าจะไม่ให้สูงมันก็ยังสูงอยู่นะครับ พยายาม ตะแคงหวีออกนะครับ ตะแคงหวีออกให้มันบานๆออกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้มา รับกับที่เราไม่ถนัดฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเท่ากันและจะทำให้เราไม่เสียเวลามากนะครับ ส่วนมากช่างใหม่แบบตัดข้างหนึ่งมันบานเยอะอีกข้างหนึ่งมัน ตรงสวยนะครับ อีกเราก็มาลบเหลี่ยมเราก็มาตามเก็บที่มันปูดๆทางด้านฝั่งนี้เยอะนะครับ มันก็จะเสียเวลานะครับ มันก็จะเสียเวลาในตรงนี้นะครับ ถ้ายืนฝั่งนี้มันนูนนะครับเราก็ตั้งหวีตรงขึ้นไปเลย เพราะว่าเรารู้มันจะนูนอยู่แล้วนะครับ ก็ไปลองใช้เทคนิคปรับกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับผม เพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่า ตัดแต่ละข้างมันไม่เท่ากันมันบานเยอะนะครับ มันก็จะทำให้เราเสียเวลาจากที่เราจะตัด สิบห้านาทีมันก็จะเป็นยี่สิบหรือยี่สิบห้านาทีไปเลย เพราะเรามาเก็บลดความบวมนั่นเองนะครับ สำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ พี่ๆมีคำถามอะไรนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นลงมาด้านล่างได้เลยนะครับผม นะครับ ก็ไปลองใช้กันดูนะครับผม